ไม่อาจจะไปดูปีศาจอยู่ นั่งดูทีวีรอเลย
โอเคเต็มแล้ว
ไม่ให้เข้าไม่ให้มันเข้าปล่อยมันตายไปเลย ดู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 มันจะตาย
ถ้ามันบอกว่าช่วยด้วยช่วยไม่ต้องเปิดนะ
นี่นี่ใช่ใช่นี่นี่นี่ อาร์ ไอ พี เพื่อน
มันมันทุเรศมากเลย
ไม่มันน่ารักอยู่
มานั่งดูทีวีกันเรามานั่งดูทีวีกัน
น่ารักอยู่ เรียบร้อยมันโดนมาไปแล้วพี่
เหรอ
เรียบร้อยปูจับไปแล้วไอ้ปูมาไอ้ปูมาคืนนี้ปูวัวมันไปแล้ว
ป้าป๋าหยิบไอเทมไว้หน้าทีวีหน่อยพี่หยิบไม่ได้
หน่อย
อีเปิดเปิดแล้ว
โอ้
นั่งดู